ก็ปรากฏว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะสุทินวันนี้บ่นเลย คือวันนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมคุณจำนงชัยมงคลนะคะและที่ปรึกษาคณะทำงานกฎหมายประชาสัมพันธ์บอกว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ยบ่นอุบเลยกับเรื่องหาว่าจะเรื่องเอาข้าว10ปีอ่ะไปให้กองทัพจะซื้อข้าว10ปีไปให้กำลังพลกิน บอกว่าการที่พูดเนี่ยต้องพูดว่าให้ชัดฟังให้ครบว่าหากจะซื้อต้องดูคุณภาพก่อนว่ามีกระบวนการตรวจสอบไหมต้องถามเหล่าทัพว่าจะเอาไหมแต่ในมุมที่พูดคือคำนึงถึงนโยบายรัฐบาลว่าได้มีประสงค์จะแก้ปัญหาการระบายข้าวที่เก็บในสต็อกให้หมดโดยการประมูลหรือส่งออกไปต่างประเทศที่เขาต้องการเพื่อเอาเงินมาที่เข้ารัฐที่พูดไปเนี่ยเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้ประมูลหรือผู้ที่จะซื้อถ้าพูดว่ากองทัพไม่ซื้อแล้วใครจะเชื่อมั่นข้าวก็ขายในราคาต่ำนะสิรัฐก็เสียหายสิก็เลยพูดว่ายินดีหนุนรัฐบาลทุกอย่างแต่ต้องได้คุณภาพผ่านการตรวจสอบซึ่งผมทราบดีอยู่แล้วว่าท่านภูมิธรรมเน้นการส่งออกไปยังประเทศที่เขาต้องการไม่ใช่ขายให้บริโภคในประเทศท่านภูมิธรรมก็ยืนยันว่าข้าว10ปีกินได้ ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผมต้องดูแลทหารต้องบริการประชาชนสนับสนุนนโยบายรัฐบาลทุกวันนี้ข้าวและอาหารของทหารเกณฑ์หรือทหารกองประจำการผมย้ำเรื่องปริมาณและคุณภาพผมส่งสายไปสืบลับๆเพราะนโยบายผมคือทหารกองประจำการต้องอยู่ดีกินดีมีกำลังใจมีศักดิ์ศรีมีรายได้เรารับภาระแทนพ่อแม่เขาซึ่งเขาก็ห่วงลูกหลานเขาอยู่ต้องมีความสุขพ้นหน้าที่แล้วให้มีงานทำผมจะหาข้าวไม่มีคุณภาพมาให้ทหารกินได้อย่างไรข้าวทหารต้องมีคุณภาพทหารต้องมีขวัญกำลังใจส่วนข้าว10ปียังไงเขาก็ประมูลขายไม่ได้ขายกองทัพ ก่อนพูดอะไรไม่คิดซะก่อนล่ะ พอพูดบอกว่าไม่คิดพอขึ้นมาก็มาทำแบบเนี่ยลิ้นพันเลยอ่ะ